สวัสดีครับ เกษตรกรฝึกหัดวันนี้เราพามาดูความล้มเหลวนะครับ ของการปลูกกล้วยนะครับ ที่เราปลูกไว้ นะครับก่อนฝน ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ มันก็อย่างที่เห็นครับ กำลังจะตายนะครับ มาดู ผักในกอกล้วยเราบ้างนะครับ เหลือแค่พริกนะครับ พริกต้นเดียวนะครับ ไม่ตายครับ ไม่โตด้วย ที่เหลือไม่ต้องพูดถึงนะครับ หายไปหมดแล้วสะระนงสะระแหน่ อันนี้กล้วยที่เราตัดนะครับ ตอนที่เราปลูกใหม่แล้วเราตัดมันมีคลิปอยู่นะครับ ที่เราบอกว่ามัน ไม่โตแล้วเราตัด มันก็ โตขึ้นมาครับ มันก็โตได้แค่นี้แหละ นะครับ มันก็โตได้แค่นี้ นะครับ เราไม่ได้ใส่ใจมันนะครับ เราไม่ได้ใส่ใจมันมาก มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรง่ายนะครับ ไม่มีอะไรง่าย ปลูกกล้วยก็ไม่ง่าย นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้อะไร นะครับ ไม่ได้กล้วย ก็ได้รู้ว่าปลูกยังไงมันโต ปลูกยังไงมันไม่โตนะครับ ไม่ซีเรียสกับมัน มาดูมะนาวกับมะรุมเราบ้างนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ยังคงเป็นมะนาวอยู่นะครับ มีลูกเก็บกินแล้วนะครับต้นนี้ แต่มันก็โตได้แค่นี้นะครับ มะรุม เหลือต้นเดียวจาก3ต้น นะครับ แห้งเหี่ยวหัวโตนะครับ ไม่ได้รดน้ำทั้งที่มีสายน้ำมารด นะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่ใช่ไม่มีเวลา เราก็ขี้เกียจ ครับ ก็ขี้เกียจก็ต้องปล่อยไปตามยถากรรม นะครับ มันก็เลยเป็นไปตามยถากรรมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เตรียมความพร้อม ให้เยอะนะครับ ถ้าเราอยากทำสวนจริงๆนะครับ ถ้า ใจไม่ถึงนะครับ ทำไม่ได้นะครับ ยิ่งถ้าเรามีงานประจำเหมือนผมเนี่ยนะครับจันทร์ถึงศุกร์ทำงานนะครับ มีเวลาตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์บ้าง บางเสาร์บางอาทิตย์นะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมเรื่องระบบน้ำโดยเฉพาะระบบน้ำนะครับทำให้มันง่ายที่สุดสำหรับเรา นะครับขณะนี้ผมทำให้ง่ายๆนะครับ แค่เปิดสวิตช์เปิดปลั๊กแล้วก็รดยังขี้เกียจเลย ครับรอฝน แล้วฝนก็มานะครับ อันนี้คือผลงานที่ เป็นที่ภาคภูมิใจนะครับ ไผ่ตรงนะครับไผ่ตรง ปีนี้ก็ให้ผลผลิตนะครับ ให้ผลผลิตแล้วเห็นไหม เราตัดไปแล้วนะครับ ดูหน่อมันที่เราตัดไปก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ที่กำลังจะตัดวันนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้คือไผ่ ที่เราจะทำให้มันเป็นนอกฤดูนะครับ10 กอ นะครับ มีอยู่10 กอ ปีนี้จะทำแบบจริงจังนะครับ ทำแบบทดลองด้วย <laughs> แบบจริงจังแต่เป็นการทดลองทำของผมนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกัน นะครับ ตอนนี้เราจะเก็บหน่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเริ่มไว้ หน่อเพื่อทำให้มันเป็นลำใหม่ ช่วงเดือนสิงหา นะครับ ช่วงเดือนสิงหา แล้วก็ จะ ทำให้มันเป็นนอกฤดูให้มันออกประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา นะครับเขาบอกว่าลำใหม่มันจะมีอายุประมาณ80วัน90วันมันก็จะให้หน่อ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ คลิปนี้ ก็พามาดูแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ